จะเข้าไปขโมยของในร้านให้หมดเกลี้ยงเลย ได้อะไรมาบ้าง
ได้สลับหกขวด แล้วก็ไอติมอีกห้าถัง
สวัสดีครับผมก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะออกจากบ้านนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่มันค่อนข้างที่จะเบาบางลงแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ที่แถวแถวสามย่านแถวแถวพารากอนแถวแถวสยามแถวแถวจุฬาข้างๆกับเอ่อสามย่านมิตรทาวน์นะครับ เราจะไปเอาไอติมกันนะครับ เราจะไปขโมยไอติมในร้านเขากันนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของพี่ผมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเขาเปิดคาเฟ่แต่ว่าคือก็รู้ๆแหละช่วงนี้มันแบบนะสถานการณ์มันมันมันไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เราไปนั่งกินคาเฟ่ที่นั่นนะครับ เขาก็เลยแบบคือเขามีไอติมอยู่ล็อตนึง แต่ว่าเขาไม่สามารถขายได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดแช่ต่อไปเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะกินไฟนะครับ เพราะว่ามันต้องเปิดเครื่องแช่ตลอดเวลานะครับ แล้วเขาก็เลยทำการที่ทักมาหาพี่ผมนะครับ แล้วก็ถามว่าจะเอาไอติมไปกินไหม That's good นะครับ ก็เราจะไปเอาไอติมกันนะครับกล้องโฟกัสไหมเนี่ย เสียงโฟกัสนี่แม่งอย่างอย่างสุดนะครับ ก็วันนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะได้ไอติมมากี่ถัง จะได้อะไรจากคาเฟ่นี้บ้างนะครับ ผมก็ชุดวันนี้นะครับ ก็ใส่เป็นเสื้อสีอิฐ สีอิฐปะวะ สีอิฐหรือสีน้ำตาลหรือสีส้มนี่แหละนะครับของ Uniqlo นะครับผม กางเกง สี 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 โฟกัสอีกแล้ว สีอะไรวะ สี สี สีครามเหรอ สีกรม เออ สีกรมของ Uniqlo เหมือนกันนะครับ เออ รองเท้าเดี๋ยวใส่เป็นคู่นี้ นี่ เออ ใส่เป็นคู่นี้นะครับ เป็น Adidas อืมแป๊บนึงไม่ใช่ฮุมดิ Adidas เฮด ยู ตัวนี้นะครับ เป็นตัว สองพันสิบแปด นะฮะ ก็ตัวสีขาว แต่มันก็ไม่ขาวแหละ แช่มานานแล้ว นั่นแหละ ส่วน accessory ต่างๆนะครับ ก็นี่ข้อมือ เป็นรัตคัตนะครับ สองพันสิบเก้า สีดำทองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ ลูกประคำนะครับ ลายสิงโตที่เคยใส่ไปไปที่โรงเรียนนะฮะ แล้วก็แหวนแหวนรุ่นนะครับ ก็เท่านี้แหละ ไม่มีอะไร อาจจะเอาหมวกไปด้วยมั้ง ดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็อยากจะใส่หมวก นั่นแหละ ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าเราจะไปขโมยไอติมกันยังไง แล้วก็จะได้ไอติมมาทั้งหมดกี่ถัง ตามดูเลยครับผม อ่ะแล้ว
ก็
ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเรานัดเขาไว้ที่เก้าโมงนะ ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็ลุ้นดูครับ ก็พยายามจะไปให้ทันนะครับ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถูกไหม ก็เปิด จี พี จี พี เอ อะไร <laughs> จี พี เอส แล้วก็เปิด จี พี เอส อยู่ก็ตามนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะหลงหรือเปล่าตอนนี้เราก็ถึงที่คาเฟ่แล้ว ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่านะ ก็เป็นคาเฟ่แมวใช่ไหม
ใช่ คาเฟ่
อยู่ที่ข้างๆเอ่อสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ซึ่งตอนนี้แมวหายตัวไปหมดแล้วครับ ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน ซึ่งเจ้าของร้านก็ยังไม่มานะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาอีกเก้านาทีเก้าโมงนะครับ ซึ่งพี่ของพี่ชายผมจะตรงเวลาไหมนั้นเราต้องไปดูนะฮะ ก็จะเข้าไปขโมยของในร้านให้หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ เพราะว่าได้ข่าวว่าไอติมนี่อร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับผม ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ นั่งรออยู่หน้าร้าน Catz Cafe ใครอยากมาเดี๋ยวแปะ location ไว้ให้นะฮะ เสียงเข้าไปเนี่ย เสียงเข้าไหม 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 ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือพี่ชายผมเองนะครับ อยากกินไอติมแล้ว เมื่อไหร่จะมา หน้ามืดจังครับทุกคนครับ ตอนนี้เราได้เดินตรงนี้คือที่ไหนนะ
จุฬาเซ็นเตอร์
เออ ตอนนี้เราได้เดินที่จุฬาเซ็นเตอร์วนมาประมาณสามรอบได้ พี่แกก็ยังไม่มาอยู่ดีฮะ เหงื่อออกมาแล้วเนี่ย
<laughs>
เดินวนไปเรื่อยเออ ค่อยดูหล่อหน่อย แสงเข้า พอมืดทีนี้ดำ ดำปิดเลย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เริ่มร้อน เริ่มเหนื่อย เริ่ม เริ่มอยากกลับบ้านแล้ว ไม่กินแม่งไล่เต็มเนี่ย นี่ก็ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้น เห็นปะ เออ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ก็จะเป็นมหา เขา เขาไม่มีมหาลัยข้างหน้าดิ เขาจะพูดว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อินดี้จัด
อินดี้อะไรมันมันเป็นสิทธิพิเศษ
ๆฮะ
มันเป็นสิทธิพิเศษของมหาลัยนี้ไง
กล้องไม่โฟกัสครับผม
เยี่ยม
เออ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่ ร้านไอที่เราจะมาเอาไอติมนะครับ
คาเฟ่
Cat Cafe แล้วมันก็มืดอีกแล้ว
โอ้ร้านนี้ทำใหม่
นั่นแหละครับ ไม่ใช่ร้านที่เราจะมานะฮะ ร้านที่เราจะมาอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันมืดนะฮะ ก็พี่แกก็ยังไม่มา เราเดินสามรอบเหงื่อออก เขาก็ยังไม่มา เราจะมาดูกันว่าเขาจะมาตอนกี่โมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบห้า ก็ยังไม่มาอยู่ดี นี่เราถึงหน้าร้านแล้ว นี่ เออ <laughs> ถึงหน้าร้านแล้วฮะ ร้อน ปิดครับ
อืม
ปิดครับ ปิด เจ้าของร้านยังไม่มา ทำใจซะเถอะ เราไม่ได้กินไอติมแล้ว เราไม่ได้มาปล้นแล้ว เขาต้มเรา
ข้าวต้มเรา
เขาต้มเรา เขาไม่มาแล้ว ตามนั้น มาดูกันว่าเขาจะมากี่โมง แล้วในที่สุดเขาก็มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าข้างในเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม
จบ
ให้ช่วยถือไหม เอ๊ะ ข้างหลัง
แม่ก็จับไป เดี๋ยวเอามีผ้า
วุ่นวายดีจริงๆครับผม เราไม่ต้องช่วยอะไรเลยครับ ให้ปล่อยปล่อยปล่อยให้พี่ผมแบ่งไป เข้ามาในร้านแล้วก็ประมาณนี้
เออจบเป็นหมีภูอะ
ได้รับกี่ขวดเนี่ยครับ
สองขวด แล้วก็น้ำผึ้งอีกสามขวดสามห่อ
กินให้อ้วนนะ
เออกินให้อ้วนอ่ะ
<laughs> มีแค่นี้ป่ะหรือว่าหรือว่าเอาอีก
จะเอาอีกไหมล่ะ
แล้วแต่ เพราะว่าวันนี้เรามาขโมยเราไม่ได้มาซื้อ
ว้าว
วางข้างในวางตรงนี้เหรอ
เออวาง
วาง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 ไปในนี้ เอาเพิ่มเอาเพิ่ม ตอนนี้มีไอติม ห้าถัง แล้วก็มีไซรัปอีกประมาณ ห้าขวด ไปดูกันว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรอีก ก็ข้างในมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ เราก็เลยออกมายืนอยู่ข้างนอกรอพี่ออกมานะครับ ซึ่งก็ออกมาแล้ว เอามาเพิ่มอีกสองขวดนั่นคือไซรัปหนึ่งขวดกับอะไรไม่รู้อีกขวดหนึ่ง ขาดทุนอะ <laughs> ร้านนี้ขาดทุน ก็ค่อนข้างเยอะนะที่ที่เอามาเพราะว่าช่วงโควิดอะมันมันขายไม่ออกอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเออเดี๋ยวซื้อล็อตใหม่ไปเลยก็ได้
อันนี้ก็ต้องต้องอยู่กับพี่อ่ะ
ได้อะไรมาอีกคืออะไร
บูพาราไดซ์กับเมเปิลสลับ
ไส้หลับหกขวดเหรอ
อืม
อ้วนนะอ้วนแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละพอละ
เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ปล้น
กลับไปแล้วก็ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปสรุปอีกทีหนึ่ง
ปล้นเขา ปล้นเขาหมดร้านละอย่างอย่างร้อนอะ
<laughs> ได้ได้ได้อะไรมาบ้าง
ได้สลับหกขวดแล้วก็ไอติมอีกห้าถัง
ไอติมอยู่ข้างหลัง ไอติมนี้มีรสอะไรบ้าง
มีนมฮอกไกโดสองสามวานิลาหนึ่งแล้วก็ช็อกโกแลตอีกหนึ่ง
ก็คือฮอกไกโดสามวานิลาหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่ง
ใช่ฮอกไกโดสามใช่ใช่
ก็เป็นห้า
ใช่แล้ว
ตามนั้น โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปที่แถวจุฬานั่นก็คือแถวแถวสามย่านนั่นแหละ เพื่อที่จะไปเอาไอติมนะครับ ก็เอาไอติมมาเรียบร้อยแล้ว เอามาทั้งหมดห้าถัง นั่นก็คือสองถังจะเป็นนม เอ้ยสามถังสิ สามถังจะเป็นนมฮอกไกโด อีกถังนึงเป็นวานิลา แล้วก็อีกถังนึงเป็นช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งก็ที่เห็นไปครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายในส่วนของในร้านเขา เพราะว่าเราไม่ค่อยเราเราไม่ได้ไม่ค่อยที่เราไม่รู้จักเจ้าของร้าน เพราะว่าพี่เราเป็นพี่เราคนเดียวที่รู้จักกับเจ้าของร้าน แต่เราไม่รู้ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของร้าน เราก็เลยไม่กล้าที่จะถ่าย เพราะว่าเราไม่ได้สนิทเราไม่ได้รู้จักนะครับ ก็เลยถ่ายมาตามที่เห็นนั่นแหละครับ ถ่ายมาแค่นั้น แล้วก็ตอนกลับก็ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่าเราง่วงนั่นแหละครับ แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ไม่มีอะไรนะ ก็เดี๋ยวไปกินไอติมนะครับ ที่เราเอามา ก็มีไซรัปด้วย มีไซรัป ไซรัปแบบแบบแบบยาวๆ ขวดยาวเอามาทั้งหมดสาม สาม สามขวด แล้วก็แบบขวดเล็ก แบบที่หมีภูกินอะเอามาสองมั้ง สองหรือสามนี่แหละจำไม่ได้ แล้วก็มี มีไอ้น้ำที่เอาไว้ทำบลูฮาวายอะนะ เอามาขวดหนึ่งนะครับ ก็ตามนั้นครับผม vlog วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว vlog เหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันก็นั่นแหละที่เราไปขโมยไอศกรีมมาจากที่ร้านจากร้านของรุ่นพี่ของพี่ผมอีกทีหนึ่งนะ ใครมาน่ะ เป็นไงบ้างครับผมวันนี้
เหนื่อยอะ
ใช่ครับเขาเหนื่อยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนยกอะไรเลยนะครับ ตามนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ รอติดตามชมอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน see you ครับผม เจอกันคลิปหน้า